กระผมจางซอสารอินอย่าขอดีดปินซออื่อ ตามที่ได้จำได้จือเหตุการณ์ตามสื่อ หลายวันน้ำน่านนองแดง มากนัก เป็นประจักษ์ หูหันฝนตกมา หลายวันน้ำน่านนองแดงขาหน้า จากคุณน้ำน่านไหล มาลำน้ำสาขา ทุถากปริมาณ น้ำมากไหลตกตาก มาหอมมวลน้ำจากดอยหม่อนจริงหลั่งไหลลิ่ง ตั้งคอนท่วมบ้านราชสาดอนประชากรเมืองน่าน เก้าเข้าเขียวงามจาดดีพอน้ำมาตี ตาฟังพอเปียวมันนอง ตาลานขี้โปหินทรายมาปังปีนี้จำได้ กันเข้าบ่ว่าลูกเต้า เมียขวัญอย่าบกเป่งนา แหมกำมันตึงบ่ตันเป็นแน่ บ่ว่าเป็ดไก่งัว ควายน้ำปัด ไปหลายปูหลายแม่ ตัวตีเจือกบ่ตันแก่ก็จมน้ำตาย ก็มีตัวตีหลูดไหลน้ำขึ้นตาฟัง ป้ายนี้กันปะใส่ คนดีเปิ้นช่วยเอามาแหล่ง ลางคนติดอยู่กลางนายองบนหลังคา ลายแห่งไปใส่ใส่ ใจแน่งเก็บจีกุ้ง ยามง่ายน้ำมันนองมาลัด กึดจากกับ ก่อควายโดนน้ำเจียว ปัดไป ลอยตัวลายเข้าฝั่ง น้ำไหลถึงบ้านถึงจองเก็บเข้าเก็บของบ่ได้นั่งใจหีบฮ้อนฟ้าวฟังยกของขึ้นสู่ ต่างบน น้ำก็ขึ้น กำคืบตะวันก็มืดเกิดโกลาหล ห้องหาลูกเมียตนโทรหาคนเครือญาติ จีเตียนสุมมืดกันไป เปิ้นตัดไฟ ประกาศบ่ฮือได้ลาสาพมาทจนบ่ได้หลับ ได้นอนยกมือสาพามือไว้อย่าไหลมาไกล โคคอนบอกเจ้าหลวงคุ้มครองแม่ธรณีผีปู่ย่า พนังกันน้ำใน เวียงและฝั่งผู้เปียงโลนมาน้ำลายเต ลายว่าเลยจุดวิกฤต มีมาท่วมเขตเศรษฐกิจโรงเรียนหยุดปิด นั่นนาตลาดกาดลี วัดวาน้ำนองมาถึงตี ผู้ใจบุญทั่วไทยปากันหลังไหล น้องปี ตั้งศูนย์ช่วยเหลือครั้งนี้สละบาแหง เงินทองสัมมนะ ตุพระเอาเหือไปแจก เข้าของแม่อุ้ยน้ำตา ไหลน้องเยื้อมือหาบของจากตาน ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋ผู้ประสบภัยเมืองน่าน เจ้าหน้าตี้ตุ๊กต้านจิตอาสา ทุกคนสละแฮงก๋าย แฮงทรัพย์บ่ว่าน้อยว่านัก ทุกแห่งหนภัยพิบัติมาดล ขะใจ๋ป๊นจากเมืองน่าน